วันนี้ผมก็จะพาเมียไป โลตัสออนุช50อีกแล้วนะ รถไม่ได้วอร์มนะเพื่อน รู้สึกว่าเสียงมันดังแปลกๆไงไม่รู้ เอฮะ60 70ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 รอบนะกำลังดี ขับในเมืองเกียร์3นะฮะ มันจะเลี้ยวเลยตรงคนแก่ขับรถต้องระวังนะฮะ น่ะไฟเลี้ยวไม่เปิดนะฮะเว้ เซ็กซี่มากเซ็กซี่มากปื๊ดติดเถอะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Area62 วันนี้พบกับผมกิ๊กกี้สายลุยมาแล้วนะจ๊ะ วันนี้ผมก็จะพาเมียไป โลตัสออนุช50อีกแล้วนะ แกล้งเมียดีกว่าแกล้งเมีย แกล้งเมีย แกล้งเมียทำรถเกียร์วืด <laughs> เขาบอกว่าพายุเข้านะแต่ว่าฝนก็ยังไม่ตกนะ ตกได้วันเดียว ตกวันเดียวแล้วก็ยาวเป็นอาทิตย์เลย ร้อนนะ บอกว่าพายุเข้าพายุเข้าพยากรณ์อากาศมั่วจริงๆเลย ว่า
ไม่มีอะไรไปร้องเพลง <laughs>
<laughs> โอ้ทอลั่นจริงนะ ไม่ได้ขับรถนานนะฮะ ยังลั่นเหมือนเดิมนะ รถไม่ได้วอร์มนะเพื่อน รู้สึกว่าเสียงมันดังแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> รู้สึกว่ามันบิดไม่ค่อยออกนะฮะ ไม่ต้องรีบนะฮะใจเย็นๆ เบาเบาเบาพี่น้อง อาศัยว่าท่อดังนะฮะขับไม่เร็วหรอก50-60นี่แหละ <laughs> ท่อดังจริงเลยเพื่อน ดังนะว่าดังมากเลยนะ ขนาดตัวผมเองยังหนวกหูนะฮะ <laughs> ลั่นเกิน แดดก็แรงแรง อันนี้คือขับเกียร์3นะฮะ เกียร์3ยาว ผมว่าขับในเมืองประมาณเกียร์3นี่กำลังดีนะฮะเกียร์1ก็จะอื้อไปนะฮะเกียร์2ก็ยังไงไม่รู้นะ เกียร์3นี่กำลังดีนะฮะขับ70-80ก็อยู่ที่ 4-5 พันรอบนะฮะ ดูนะ เอฮะ60-70ก็อยู่ที่ประมาณ 5,000 รอบนะกำลังดี ขับในเมืองเกียร์3นะฮะ ขับไม่ไวขับไม่ไวขับไม่เร็วนะฮะ แต่ท่อนี่ดิ อ๋อ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะตลาดเอ้ยอะไรนะโลตัสอ่อนนุชนะฮะ มันจะเลี้ยวเลยจะตรงคนแก่ขับรถต้องระวังนะฮะ น่ะไฟเลี้ยวไม่เปิดนะฮะ <laughs> เอาจริงๆ จริงๆผมไม่ได้โกหกนะคนแก่นะเนี่ย ไฟลงไฟเลี้ยวไม่เปิดหรอก
ว้าวลมแรงจัง
ลมแรงมาก เข้านี้แหละ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับโลตัสอ่อนนุชนะ เขาบอกว่าห้ามจอดรถมอไซค์นะป้ายเพียบเลย เราก็จอดเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าฝั่งนี้มันล่ม <laughs> เว้ เซ็กซี่มากเซ็กซี่มาก ดูเมียดูเมีย ปื๊ดติดเถอะ <laughs> วันนี้ก็จะพาเมียมาเปย์1 วันนะฮะ ไปดาวยาวๆฮะ
ใส่แมสไหม ไม่ใส่
ใส่แมสเหรอ เฮ้ยไม่ใส่ ตรงนี้เขาติดป้ายนะครับว่า จักรยานยนต์ห้ามจอดตลอดแนวนี่นะฮะก็คือถึงตรงนั้นนะถึงกลวยตรงนั้นแต่ผมจอดเลยไปนู่นนะฮะ <laughs> ถึงแล้วนะฮะ โลตัสอ่อนนุช50นะฮะแต่คุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
You left me outside in the cold again. I think I'm alright, but I'm lost within. Took over my life, so it has to end. It's over this time, yeah, you came and went. You left me outside in the cold again. I think I'm alright, but I'm lost within. Took over my life, so